ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมารีดตัวอักษร เดี๋ยวผมจะใช้ ตัวอักษรแท้นะครับ ปี 2012 ถึง 2014 รุ่นนี้ BB รุ่นนี้จะใช้ อันนี้จะเป็นเฟกก๊อป ตัวนี้จะเป็นของปลอม ดูง่ายครับของปลอมของแท้สมัยก่อน เรืองแสง ไม่เรืองแสง ด้านหลัง ด้านหลัง คนละแบบกัน เดี๋ยวผมจะใช้ของแท้เลยในการรีด เดี๋ยวตอนนี้นึกชื่อก่อนว่าใช้ชื่อใครได้มั้ง <laughs> ตัวอักษรย่อ จะใช้ของตัวเองครับ ไม่มีตัว W K เดี๋ยวจะใช้ของลูกดีกว่า ของแฟน ไม่ โอเคครับ เดี๋ยวผมใช้ตัวอักษร MC นะ จะสกรีนในแนวนี้ครับ อันนี้จะเป็นตัวอักษรแท้นะ BB แท้นะ ไม่เป็นไรร่วมกันได้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ เริ่มจากการรีดผ้าให้เรียบก่อน เราจะทำแบบเป็นเสื้อ เขาเรียกอะไรเสื้อลำลองนะ ตัวนี้จะเป็นเสื้อแบดมินตัน เยื่อบัตเตอร์ฟลาย เสียดายอุปกรณ์ผมไม่ครบ มันต้องมีไอ้สกอตเทปด้วยครับ เพื่อต้องการติดให้เขาอยู่คู่กันแบบเนี้ย MC ช่องไฟ วิธีการจัดเรียงไอตัวพยัญชนะเนี่ยจะยากสักนิด เพราะว่าหนึ่งเราต้องดูช่องไฟด้วย ช่องไฟก็ตรงนี้ครับ เราต้องดู แต่เสื้อที่มันเป็นรองแบบนี้ครับ จะสะดวกมากในการรีด ถ้าเราใช้เตารีดนะ จะง่าย ผมห่างหายไปนานแล้วนะ กับการรีดเสื้อกับเตารีดนี่ นานมากเลยนะ ตั้งแต่ปี 60 นะ นี่แฟกเก่าๆตรงนั้น ไม่รู้ติดไหม โอเคครับ เราอย่าไปยึดพลาสติกนะ ให้ยึดติดตัวอักษร ถ้าเรายึดพลาสติกจบทันทีเลยนะ เพราะว่าพลาสติกมันจะไม่เท่ากัน ให้เรายึดติดใต้ตัวอักษรเป็นหลัก ข้างบน ด้านขอบ ให้ยึดพวกนี้เป็นหลักนะครับ หลังจากเราได้ตำแหน่งแล้วเราก็ใช้เตารีดทับไปเลยครับ หรือถ้าเป็นตัวเล็กๆกว่านี้ เราก็นับ 1 2 3 4 5 ถึง 20 นับไป แล้วก็ดึงออก เป็นฟองน้ำจัง เป็นฟองน้ำเยอะนะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้เข้านานเกิน ตั้งแต่เทียบ สมมติว่าผมมาปีล่าสุดก็คือปี 2014 นะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์เท ตัวอักษรเทนะที่นักเตะเขาใช้กันเลยนะใช้ในไทยลีก 2014 อ่ะ นับไปก็ตอนนี้ประมาณ 10 ปี ผมซื้อ ประมาณปีที่ 2013 อ่ะ อันเนี้ย ผมซื้อไว้เยอะ ตอนนั้นรู้สึกอักษรละ 10 บาทนะ เพราะว่าเขาใช้ได้ 3 ปีอ่ะ เดี๋ยวเรารอให้เขาเย็นสักพัก เราอย่ารีบเปิด ถ้ารีบเปิดมันจะเสีย เสื้อเราก็จะพัง ดู นี่เขาจะออกมาแนวเนี้ย เดี๋ยว ลองแง้มๆดู ถ้าเขาไม่ติดเราก็ซ้ำไปครับ แต่ความร้อนให้คงเสมออยู่ที่ 4-5 นะ เดี๋ยวเรามา ดูหลังจากเขาเย็นแล้วนะ นี่เขาเย็นแล้ว แต่ยังอุ่นหน่อย นิดๆอยู่ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยครับ ดูนะ เดี๋ยวผมขอใช้สองมือดีกว่านะ ใช้มือเดียวถ่ายไปด้วยมันเก็บยาก เดี๋ยวผมขอพักไว้แป๊บนึง เดี๋ยวผมลอกให้ มันลอกยากมือเดียว คุณเห็นไหมครับ เบอร์แท้มันจะเป็นกลมๆสะท้อนแสงนะ เบอร์แท้ โอเคครับ เราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้มันจะหลุดมานิด เพราะว่าอาร์มเขาป้องให้กาวเขามัน9 ปี 10 ปีแล้วครับ เบอร์นี้มันเป็นเบอร์แท้ 10 ปีเลยอะ แต่ถ้าเป็นเมื่อปี 2 ปีเนียบ เรียบร้อย ดูวิธีครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ถามกันเข้ามาได้ในคอมเมนต์